เออต่อไปนะครับเรามา ศึกษาเรื่องความเข้มข้นของ สารละลายกันนะครับ เรามาดูว่าเรา มีหลักการอะไรบ้างนะครับที่จะใช้ ในเรื่องนี้ นะครับ หลักการใหญ่ๆนะครับ ในเรื่องของความเข้มข้นของสารละลาย ก็คือ เราจะคิดความเข้มข้นของสารละลายนะครับคิดเป็น คิดเป็นร้อยละนะครับคิดเป็นร้อยละ นะครับ ร้อยละ ของความเข้มข้นของสารละลายนั้นเราหาได้จาก ตัวถูกละลาย ตัวถูกละลายนะครับตั้งหารด้วย สารละลายทั้งหมดเลย แล้วก็ คูณกับหนึ่งร้อย นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นร้อยละของ ความเข้มข้นของสารละลาย นะครับอันนี้ก็คือหลักการใหญ่ๆ นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวตรงคำว่าสารละลายนะครับ สารละลายในที่นี้นะครับมันจะมาจาก สองอย่างก็คือหนึ่ง มีตัวถูกละลาย และตัวทำละลายนะครับ หมายความว่า ตัวทำละลายนั้นก็จะไปละลายตัวถูกละลายแล้วสุดท้ายก็ ก็กลายเป็นสารละลาย นะครับ เรามาดูความหมายนะครับยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อม เข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำเชื่อมเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ในน้ำเชื่อมเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะมีน้ำตาลอยู่ สิบ หน่วย นะครับ ในสารละลายน้ำเชื่อมทั้งหมด หนึ่งร้อย หน่วย นะครับ ทีนี้สารละลายน้ำเชื่อมหนึ่งร้อยหน่วยนั้นมันก็มาจากน้ำตาล สิบแล้วก็ไปบวกกับตัวทำละลายก็คือน้ำก็คือเก้า น้ำตาลนี้เป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวถูกละลายน้ำนี้เป็นตัวทำละลาย นะครับอ่าสองอย่างนี้รวมกันก็จะกลายเป็นสารละลาย นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเชื่อมเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า จะมีน้ำตาลอยู่สิบหน่วยในสารละลายทั้งหมดหนึ่งร้อยหน่วย แล้วก็ในสารละลายหนึ่งร้อยหน่วยนั้นก็มาจากน้ำตาลสิบหน่วยแล้วก็น้ำ เก้าสิบหน่วย นะครับอ่าอันนี้ก็คือหลักการใหญ่ๆ นะครับในหัวข้อตรงนี้นะครับ เอ่อความเข้มข้นของสารละลายนะครับซึ่งคิดเป็นร้อยละ นะครับโดยปกติแล้วนะครับ เราจะหาความเข้มข้นนั้น ได้เป็นสามแบบ นะครับก็แล้วแต่ว่าโจทย์ต้องการจะให้หาแบบไหนนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ อ คิดร้อยละ โดยมวลนะครับร้อยละโดยมวล นะครับแบบที่สองก็คือคิดร้อยละโดย โดยปริมาตร นะครับ แล้วก็แบบที่สามคิดร้อยละโดย โดยมวล หารด้วยปริมาตร นะครับอันนี้ก็คือ รูปแบบในการหาความเข้มข้น ของสารละลายซึ่งคิดเป็นร้อยละนะครับเราสามารถที่จะหาได้สามรูปแบบก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะให้เราหารูปแบบไหน แต่โดยปกติแล้วในระดับม.ต้นนี้โจทย์ มักจะให้นักเรียนหาร้อยละโดยโดยมวลเป็นหลัก นะครับหาร้อยละโดยมวลเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เออเรามาดูหลักการนะครับแบบแรกนะครับการหาความเข้มข้นของสารละลาย โดยมวล นะครับโดยมวลก่อนนะครับ เอ่อ การหาความเข้มข้นของสารละลาย โดยมวลนะครับโดยคิดเป็นร้อยละ ก็หาได้จาก เอ่อ ตัวทำละลาย นะครับ ตัวทำละลาย นะครับ แล้วก็หารด้วยสารละลายทั้งหมด นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ คูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับโดยที่ ตัวถูกละลาย เราจะคิด มวลนะครับคิดคิดมวลตัวนี้นะครับจะคิดมวลเป็นเป็นกรัม แล้วก็สารละลายเราก็จะคิดมวลทั้งหมดนะครับเป็น เป็นกรัม นะครับโดยปกตินะครับ เราจะคิดเป็นกรัมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในสารละลาย น้ำเกลือเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลนะครับโดยมวล หมายความว่า จะมีเกลืออยู่ สิบ กรัมนะครับโดยมวลนะครับจะมีเกลืออยู่ สิบ กรัมในสารละลาย น้ำเกลือเข้มข้นหนึ่ง หนึ่งร้อย กรัม นะครับ อ่าทีนี้สารละลายหนึ่งร้อยกรัม นั้นก็มาจากเกลือ สิบ กรัม แล้วก็ไปบวกกับน้ำอีก เก้าสิบ กรัม นะครับ อันนี้ก็คือความความหมายของความเข้มข้นของสารละลายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยมวล นะครับ เราหาได้ ตามหลักการอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่ง นะครับ เอ่อแบบที่สองนะครับก็คือการหาความเข้มข้นของสารละลาย นะครับ ความเข้มข้นของสารละลาย โดยคิด เป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยโดยปริมาตรนะครับ ซึ่งหลักการมันก็จะคล้ายๆกับการ คิดการหาความเข้มข้นของสารละลาย โดยมวลนะครับ ก็คือ ร้อยละโดยปริมาตร ร้อยละโดยปริมาตรนะครับเราก็หาได้จาก ตัวถูกละลายตั้งแล้วก็หารด้วย สารละลายทั้งหมด แต่ว่าคิดเป็นปริมาตรนะครับ คิดเป็นปริมาตร แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่น แอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร นะครับ แอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร จะหมายความว่า มีแอลกอฮอล์อยู่ สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ในสารละลายแอลกอฮอล์ทั้งหมด หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนี้คือปริมาตรนะครับ เอ่อ แล้วก็ สารละลาย แอลกอฮอล์ทั้งหมดหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนั้นมันก็จะมาจากแอลกอฮอล์ สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็ไปรวมกับน้ำ ซึ่งเป็นตัว ทำละลายอีกหกสิบลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ รวมกันนะครับก็จะกลายเป็นสารละลายแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ โดยมีแอลกอฮอล์อยู่ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร นะครับ เออต่อไปนะครับแบบที่ แบบที่สามนะครับ แบบที่สาม ก็คือการหาความเข้มข้นของสารละลาย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยมวล หารด้วยปริมาตร นะครับ ก็คิดจาก ตัวทำละลายนะครับ ที่เป็นมวล แล้วก็ตัวหาร ก็เป็นปริมาตร ก็คือสารละลาย นะครับ การหาความเข้มข้นของสารละลายเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตร ก็หมายความว่า ตัวถูกละลายเป็นตัวตั้ง จะ เป็นมวลนะครับ แล้วก็ตัวหารก็คือสารละลายจะเป็นปริมาตรแล้วทั้งหมดคูณด้วยหนึ่งร้อย ยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรจะหมายความว่า มีน้ำตาลอยู่สามสิบ กรัมอันนี้ก็คือมวลนะครับ ในสารละลายทั้งหมด หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้ก็คือปริมาตรนะครับ ตรงนี้คือมวลนะตรงนี้คือมวลตรงนี้คือปริมาตร นะครับก็คือคิดโดยมวลส่วนปริมาตร นะครับมวลก็จะเป็นตัวถูก ถูกละลายนะครับ แล้วก็ปริมาตรก็จะเป็นสารละลาย สารละลาย หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็จะมี น้ำตาลอยู่สามสิบกรัม แล้วก็มีน้ำ ทั้งหมดเท่ากับหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับอันนี้ก็คือความหมาย ของการหาความเข้มข้นของสารละลายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลหารด้วยปริมาตร นะครับแต่ว่าในหัวข้อนี้โจทย์มักจะออกน้อย นะครับ ส่วนมากแล้วโจทย์มักจะออกในให้เราหาความเข้มข้นสารละลายโดยคิดเป็น มวลหรือปริมาตรนะครับ เป็นส่วนใหญ่ นะครับโดยมากก็เป็นโดยมวลนะครับ นะครับ จบจากหลักการตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างโจทย์ นะครับ ตัวอย่างโจทย์ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดู ตัวอย่างโจทย์นะครับ ที่จะใช้ในการ หาความเข้มข้น ของสารละลาย นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โจทย์บอกว่า น้ำเกลือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม นะครับ เข้มข้นร้อยละยี่สิบ โดยมวลนะครับ จะต้องเติมน้ำลงไปกี่กรัมเพื่อ จะได้น้ำเกลือที่เข้มข้นร้อยละสิบห้าโดยมวล นะครับ อันนี้ก็คือโจทย์ นะครับ แล้วก็มีตัวเลือกอยู่ สี่ตัวเลือกนะครับก็คือตัวเลือกกอไก่นะครับสามสิบกรัมขอไข่ห้าสิบกรัม คอควายหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแล้วก็งองูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม นะครับอ่าเราลองมาหาคำตอบกันนะครับ เออเรามาหาเกลือทั้งหมดนะครับจากน้ำเกลือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ที่มีความเข้มข้นร้อยละยี่สิบโดยมวลนะครับ เอ่อตรงนี้เราก็ จะหา นะครับเราก็จะหาจาก น้ำเกลือทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมนะครับมีเกลืออยู่ยี่สิบกรัม นะครับอันนี้ก็คือ น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละยี่สิบโดยมวลนะครับแปลความหมายออกมาก็คือ จากน้ำเกลือทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมนั้นมีเกลืออยู่ยี่สิบกรัม เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำเกลืออยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ก็จะมี เกลืออยู่ทั้งหมดเท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับคิดเลขออกมานะครับ เราก็จะได้ศูนย์ต่อศูนย์ ศูนย์ต่อศูนย์ สอง ห้า สิบ สอง หนึ่ง สอง เป็นสามก็ได้สามสิบกรัม เพราะฉะนั้นในหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ของน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละยี่สิบโดยมวลนั้นจะมีเกลืออยู่ทั้งหมดเท่ากับ สามสิบกรัม นะครับมีเกลืออยู่ทั้งหมดสามสิบกรัม นะครับ เอ่อเราต้องการ น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละสิบห้าโดยมวล นะครับเราต้องการน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละสิบห้าโดยมวล เราก็หาจาก หาหาจาก ถ้ามีเกลืออยู่ สิบห้ากรัม นะครับ เกลือสิบห้ากรัมนั้นจะต้องมาจากน้ำเกลือหนึ่งร้อยกรัมนะครับ อันนี้ก็คือความหมายก็คือ ความเข้มข้นร้อยละสิบห้าโดยมวล นะครับก็หมายความว่า มีเกลืออยู่สิบห้ากรัม นะครับจากน้ำเกลือทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัม เพราะฉะนั้นถ้ามีเกลือ ทั้งหมดสามสิบกรัม นะครับซึ่งเราหามาได้แล้วจากเกลือเมื่อกี้นะครับ ถ้ามีเกลืออยู่ทั้งหมดสามสิบกรัม นะครับคิดมันจากไตรยางศ์นะครับเราก็จะได้ หนึ่งร้อยคูณกับสามสิบนะครับแล้วก็หารด้วย สิบห้า นะครับเราก็จะได้คำตอบก็คือสองร้อยอ่าเราจะได้ ได้ค่าน้ำเกลือทั้งหมดนะครับ สองร้อยกรัม น้ำเกลือทั้งหมดสองร้อยกรัมเพราะฉะนั้น เขาถามว่าจะต้องเติมน้ำลงไปทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ จึงจะได้น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละสิบห้าโดยมวล เพราะฉะนั้น เดิมมันมีน้ำเกลืออยู่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เราจะต้องเติมน้ำลงไปเพื่อให้ได้น้ำเกลือทั้งหมดเป็นสองร้อยกรัม นะครับเพราะฉะนั้น จะต้องเติมน้ำลงไปทั้งหมดก็เท่ากับสองร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบก็เท่ากับห้าสิบกรัม เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือจะต้องเติมน้ำลงไปทั้งหมดเท่ากับ ห้าสิบกรัม นะครับเติมน้ำลงไปทั้งหมดเท่ากับห้าสิบกรัม อันนี้คือคำตอบนะครับ หนึ่งตัวอย่างนะครับที่ยกมาให้ให้ได้เห็น เรื่องความเข้มข้น ซึ่งคิดเป็นร้อยละของสารละลาย นะครับ